สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม เป็นยังไงครับเพื่อนๆทำคลิปวันนี้วันที่นับวันก่อนวันที่ 4 ครับ 4 ตุลาปี 67 ซึ่งวันนี้บ้านผมอากาศหนาวแล้วครับ บุรีรัมย์ลมหนาวพัดแล้วดูต้นมะพร้าวข้างหลังหน่อย เหมือนไม่อยากพัดให้ดูเลยเนาะทีเนี้ยผมจะพามาดูปัญหาของผักสลัดในฤดูหนาวฤดูข้างหน้าที่เราจะเกิดขึ้น อย่างช่วงเนี้ยบางพื้นที่เป็นฤดูฝนเนาะฤดูฝนปัญหาหลักๆก็คือรากเน่าจากน้ำ แล้วก็ราใบจุด แต่พอฤดูหนาวปัญหาก็เปลี่ยนเพราะในแต่ละฤดูเนี่ยมันก็มีปัญหาแตกต่างกันออกไป วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ครับว่าฤดูหนาวเนี่ยที่เพื่อนๆรู้กันอยู่คือผักมันโตมันสวย แต่ทุกฤดู มีปัญหาต่างกันครับสำหรับเพื่อนที่ไม่เคยดูคลิปผมเนาะ ผมทำผักไฮโดรตั้งแต่ปี 2017 ครับซึ่งอันนี้ก็ปี 67 แล้วเนาะมันก็หลายปีแล้วมันก็เป็นแค่อีกหนึ่งฤดูหนาว แต่บอกเลยครับผักปลูกง่ายแต่ปัญหาก็มีมันคืออะไรขออนุญาตสลับกล้องมาดูครับ น้ำห้วยเต็มนะฮะ3 สัปดาห์ก่อนผมโพสต์ว่าบุรีรัมย์แล้งมาก <laughs> ฝนตกคืนเดียวฮะรู้เรื่องตอนนั้น เดี๋ยวพามาดูผัก อย่างที่ผมบอกครับผมชอบจริงๆถ้าผักตรงนี้มันเริ่มโตเนี่ยผมไม่ต้องเดินไปทำคลิปไกล สังเกตว่าเวลาผมทำคลิปผมจะชอบทำตรงนี้เพราะมันง่ายลงมาหน้าบ้านก็ทำคลิปได้เลย ทีนี้มาดูครับปัญหาก่อนที่เราเจอก็คือราใบจุดนี่ ฮะที่ผมบอกว่าผมเป็นราใบจุดแล้วนะตอนนั้นเนี่ยเลยผมก็อัปเดตให้ดูว่ามันเป็นมันลามไหม นี่ฮะมันเป็นแค่ใบล่างมันก็ไม่ได้ลามขึ้นมาคือ ใช้ไตรโคเดอร์มาจากนั้นมันฝนไม่ค่อยตกมันก็เลยเอาอยู่แต่ถ้าฝนตกซ้ำๆนี่หาเคมีใช้เลยนะครับ ไม่ลามนะฮะดู ก็ทุกต้นครับเนี่ย ทีนี้ปัญหาราใบจุดหมดไปปัญหาหลักของฤดูหนาวที่เรารู้คือผักมันโต <coughs> พอผักมันโต ปัญหาอย่างแรกเลยก็คือ เรื่องตลาด สำหรับเพื่อนๆมือใหม่หรือเพื่อนๆที่ยังไม่มีร้านค้าประจำยังไม่มีลูกค้าประจำหรือมีลูกค้าประจำอยู่แล้ว อันนี้ปัญหาก็มีได้เหมือนกันนะครับก็คือ ถ้าเกิดว่า เราขายสมมุติเราขายผักวันละ10 โลเนี่ย แต่ถ้าเราปลูกจำนวนเท่าเดิมเนี่ย ผักมันจะได้มากกว่าเดิมนะครับมันจะได้ประมาณ15อย่างมากกว่า10แล้วกัน15 18 20ก็แล้วแต่ว่ากันไป เพราะผักมันโตเนาะทีเนี้ย เราต้องลดจำนวนการผลิตลงเพราะว่าถ้าลูกค้าเราเท่าเดิมนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆบางคนมั่นใจว่าไม่เป็นไรฉันหาได้ ก็ขาย ก็เพาะปกติไปเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะครับมันก็ไม่ได้ยาก ทีนี้ปัญหาที่ผมบอกเมื่อกี้คือผักมันโตกว่าปกติก็คือดูเรื่องกำลังการผลิตของเราครับว่าให้มันเหมาะสม ต่อไป ปัญหาโรค มันจะมีบางพื้นที่ครับที่ยังเป็นราใบจุดอยู่ ฝนไม่ตกก็ไม่ใช่ว่าไม่มีราใบจุดนะครับ บางพื้นที่ที่มีหมอกหนาๆเนี่ย เป็นราใบจุดได้เหมือนกันครับ เพราะว่าราใบจุดมันก็เกิดจากความชื้นนั่นแหละ ไม่ว่าจะเป็นจากฝนจากหมอกเป็นได้หมด ตรงนี้แต่ละพื้นที่ต่างกันนะครับ ฟังแล้วก็ไปปรับใช้ในส่วนของตัวเอง ส่วนของผม ที่นี่บุรีรัมย์ ไม่มีหมอกมากหรอกครับ บ้านผมอะ ต่อไปก็คือปัญหาหนักสุดเลยหน้าฝน เอ้ยหน้าหนาวคือปัญหาหนอน ทีเนี้ยหนอนมันจะมาจากทางไหนได้บ้าง อย่างแรกเลยผีเสื้อกลางคืนที่มันบินเข้ามาวางไข่ โอ้ตัวเนี้ยงานเข้าเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนใดทำ butterhead เนาะ มันห่อเนาะ ถ้ามันหนอนมันเข้าไปข้างในเนาะ <laughs> บันเทิงเลยครับ เบื่อจริง อันนี้ก็คือวิธีแก้ก็คือเนี่ย หาอะไรมากันไว้ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากใช้ น้ำหมักอะไรไล่ต่างๆ ถ้าน้ำหมักไล่หนอนเนี่ย ก็ลองพิมพ์คำว่าน้ำหมักไล่หนอนไล่แมลงแล้วก็วรรค ชื่อสวนผมสวนกิตติธรา มันก็จะขึ้นมา ก็ไปดูผมใช้ตัวนั้นครับ ใช้3อย่างเวียนกันใช้ แล้วต่อไปหนอนอีกตัวหนึ่งที่ไม่ใช่หนอนมาจากผีเสื้อกลางคืนคือหนอนมาจากพื้นดิน อันนี้ของผมเจอบ่อยครับ ว่าพื้นของผมเป็นดินเนาะ ตัวใหญ่ๆเลยไซส์แบบไซส์เท่าดินสอเท่าปากกาเนี่ย ขึ้นมาเลย ตัวหนึ่งรู้เรื่องฮะ ถ้าต้นเล็กๆเนี่ยช่วงนี้เรดโอ๊กผมโตช้า ต้นเล็กๆอย่างนี้เนี่ยโอ้โหถ้าตัวใหญ่มาเนี่ยเรียบร้อยครับ 2-3 ต้นสบายๆครับ ถ้าต้นปลูกใหม่ๆเนี่ย กินไปเป็นหลายลังเลยทีเดียว ตรงนั้นก็ดูเอานะครับ ทีนี้ผมสรุปให้ฟังครับ หน้าหนาวปลูกผักง่าย เพราะอากาศมันได้ ถ้าฝนไม่ตกด้วยยิ่งดีครับ ไม่ต้องมากังวลเรื่องน้ำในกล่องสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้ใช้พลาสติกคลุมโรงเรือนอย่างของผม แต่ ปัญหามันก็คือผักมันโตแล้วก็เราอาจจะระบายยากว่ามันจะมีคู่แข่งทั้งทางตรงทางอ้อม ทางอ้อมมันยังไงอะพี่ ก็คือบางคนเขาที่ปลูกดินนอกจากดินที่ชื้นแฉะ ปลูกไม่ได้พอดินมันแห้งเขาก็ปลูกได้ เขาก็เอามาขายเหมือนกัน มันก็คือคู่แข่งทางอ้อม ส่วนคู่แข่งทางตรงก็คือก็จะมีคนที่ปลูกผักอยู่แล้ว แต่ไม่ได้ปลูกช่วงที่ยากลำบากอย่างฤดูร้อนฤดูฝน พออากาศหนาวเขาก็มาปลูกคืน ก็จะมามีส่วนแบ่งทางการตลาดก็เป็นเรื่องปกติครับ เพราะว่าถ้ากำลังซื้อมันเท่าเดิม แต่กำลังการผลิตมันเพิ่มขึ้นเนี่ย demand supply นะครับ มันก็แค่นั้นแหละครับ แต่ถ้าเรามีตลาดเป็นของเราอยู่แล้ว อย่างของผมในส่วนผมเนาะ ผมก็มีตลาดของผมอยู่แล้ว ผมก็แค่ดูว่า วางแผนผลิตยังไงให้มันเพียงพอกับลูกค้าของผม อย่าให้มันล้นเกินไป ถ้าล้นเกินไป เราไม่มีที่ระบายก็แย่เหมือนกันครับ ในส่วนตรงนั้น ก็ดูเอาตรงนี้ไม่ได้ยากครับ แต่ปัญหาหลักหนักเลยคือหนอนนี่แหละ โหดร้ายเหลือเกิน ทีนี้มันจะง่ายขึ้นสำหรับคนขี้เกียจอย่างผมนะ พอมันหมดราใบจุดอะไรอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะสามารถใช้ถุงดำซ้ำได้จนแบบ ใช้แบบตายกันไปข้างเลยคือเอาแบบ ยังไงอะ เอาแบบมันผุไปในนี้เลย อย่างนั้นเลยสำหรับผมนะ ผมก็ใช้โหดเหมือนกัน จะไปเปลี่ยนก็คือต่อเมื่อผมจะชอบปลูกผมจะชอบเติมน้ำทิ้งไว้เนาะเติมน้ำทิ้งไว้คืนนึงแล้วก็ดูว่าถ้าตัวไหนลดก็เปลี่ยนถุงดำตัวไหนน้ำไม่ลดก็ ปลูกซ้ำใส่ปุ๋ยเพิ่มแค่นั้นน่ะผมเอาง่ายๆอย่างนั้นเลยผมขี้เกียจจริงผมเวลาผมไม่ค่อยมีดูอย่างสวนฝรั่งฝั่งนู้นน่ะ โอ้ ปีรุ่นที่ผ่านมาห่อไม่ได้ถึงครึ่งสวนเลย เพราะเวลาเราจำกัดเวลาเราน้อยเราทำหลายอย่าง วันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ครับว่าฤดูหนาวที่จะมาผักสวยก็จริงแต่ปัญหาก็มีเราก็แค่ไปปรับใช้ในส่วนตรงนี้สำหรับเพื่อนๆคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหา คอมเมนต์ถามได้นะครับอยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ แอดไลน์มาถามได้ในส่วนตรงนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ลมหนาวมาแล้วครับบ้านผม